สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ทางช่อง Channel YouTube ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ วันนี้กินจะพาพี่ๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะสำหรับรถขับ 2 นั่นเอง แต่วันนี้รถที่เก่งนำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ซึ่งความแตกต่างในส่วนของฟังก์ชันที่พวงมาลัยนั้น ก็คือจะคล้ายๆกันนะคะ กับตัวรุ่น XLT นั่นเอง ในส่วนของตัวรถขับ 4 และรุ่น Everest นะคะ เดี๋ยวเก่งทำในคลิปถัดไปให้เนาะโอเค งั้นวันนี้นะคะมาดูในส่วนของ นี่เลย Wildtrak ขับ 2 นะคะ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆที่พวงมาลัยค่ะ ก็คือทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อมูลการใช้งานตัวรถ ปุ่มทางด้านซ้ายทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว มัลติฟังก์ชันที่ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้เนาะ โอเคอ่ะ
อันนี้นะครับเรื่องของตัวข้อมูลในตัวรถนะครับ ปุ่มข้างบนเนี่ยครับก็จะเทียบเท่ากับการใช้หน้าจอตรงฝั่งขวาฝั่งนี้นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการขึ้นลงนะครับ ก็จะมีความเร็วที่วิ่งเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับความเร็วเฉลี่ยที่วิ่งทั้งหมด น้ำมันที่ยังวิ่งได้ในถังนะครับ แล้วก็เป็นตัววัดรอบนะครับ แล้วก็เป็นเกจน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็ตั้งหน้าจอแบบนั้นนะครับ แล้วก็สามารถกด back กลับได้ เพื่อมาเลือกทริปการเดินทางนะครับ ของเราก็จะมีให้2ทริปนะครับ ก็คือทริป1ทริป2นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าวิ่งไปแล้วทั้งหมดกี่กิโล กินน้ำมันเฉลี่ย นะครับ ยังไง รถสตาร์ทไปแล้วกี่ชั่วโมง เราสามารถกด reset ได้โดยการกดโอเคค้างนะครับจนแถบสีน้ำเงินเต็มนะครับ มันก็จะเริ่มนับที่00ใหม่นะครับ สามารถมาตั้งกันได้ กดกลับมาอีกนะครับ back เนี่ยครับก็คือเป็นการถอยหลังกลับมานะครับ อัตราการใช้น้ำมัน ก็สามารถมาคำนวณได้นะครับ กด reset เหมือนกันนะครับ ก็คือกดโอเคค้าง เกิดลูกค้าจะใช้อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกลับมาตั้งที่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็คือพวกเสียงเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็การตั้งค่ารถยนต์เนี่ยครับก็จะมีให้เลือกนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าระบบล็อกประตูนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะตั้งให้ลูกค้ามาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนสามารถเข้ามาได้นะครับ ที่ ฟังก์ชันรถยนต์นะครับ ตั้งค่าหน้าจอเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของหน่วยวัดนะครับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรที่เราใช้กันนะครับ ในบ้านเราก็สามารถมาเปลี่ยนได้ อุณหภูมิองศาเซลเซียสอะไรอย่างเงี้ยครับ ภาษาสามารถมาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ก็คือจะใช้จากฟังก์ชันข้างบนนะครับ มาต่อกันที่ปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่มข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ เป็นระบบ Cruise Control นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ เรากดปุ่มที่เป็นลูกศรข้างบนปุ๊บหน้าจอก็จะไปขึ้นนะครับ ใกล้ๆวันรอบเห็นไหมครับ สีขาวๆคำว่าตั้ง เมื่อลูกค้านะครับ มันขึ้นคำว่าตั้งสีขาวๆแล้วลูกค้ากดบวก เป็นสีเขียวนี่คือเริ่มใช้งานแล้วนะครับ ผมสามารถเอาเท้าออกได้แล้ว รถก็จะวิ่งล็อกความเร็วอยู่ที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ 80 กิโลเมตรนะครับ
นี่นะคะ สังเกตที่เท้านะคะ ก็คือจะไม่ได้เหยียบที่คันเร่งเลย
นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็ว 80 ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มความเร็วล่ะเราทำไง เรากดบวกเข้าไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะขึ้นเป็น 83 84 85 86 87 88 คือเราต้องการจะเพิ่มความเร็วเราก็กดจากคำว่าเซตบวกได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการเอาความเร็วต่ำลง เราก็กดลบนะครับ ความเร็วที่เราล็อกไว้ก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เรากดเบรกนะครับ ระบบก็จะตัดออกเห็นไหมครับ เมื่อระบบเบรกที่เราตัดออกปุ๊บเราต้องการกลับมาใช้ใหม่เรากดคำว่า resume ครับ ความเร็วก็จะกลับมาใช้ในความเร็วที่เราล็อกไว้ครั้งล่าสุด นะครับอันนี้ได้นะครับ
หมายความว่าถ้าทุกครั้งที่เราเหยียบเบรก ระบบจะถูกตัดออกโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกหรือเรากด cancel เนี่ยครับปุ่มข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
CAN เนี่ยย่อมาจาก cancel ระบบการล็อกความเร็วก็จะตัดออกเห็นไหมครับ แต่หลังจากความเร็วที่เราตัดออกแล้ว
อืม
เราต้องการกลับมาใช้ความเร็วล่าสุดนะครับ
ค่ะ
เราก็กดนี่
รีสุ
RES ก็คือ resume
อ
เห็นไหมครับ ความเร็วก็จะกลับมาที่
ืม
90 เหมือนเดิม
ที่หน้าจอ TFT ก็คือเขาจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสีเขียว
ถูกต้องสีเขียวคือใช้งานนะครับ
โอเค
ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคือตั้งเอาไว้เฉยๆ เหมือนเตรียมรอไว้ว่าจะใช้
อ๋อ
นะครับ มาในส่วนของปุ่ม LIM นะครับ LIM เนี่ยย่อมาจาก limit นะครับ การกดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมยกเลิกระบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นง่ายๆ LIM ก็คือ limit ตอนเรากดเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะมีโชว์ที่หน้าจอแล้วว่าเป็น LIM สีเขียวก็คือ limit speed รถคันนี้ครับ เราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะตั้งเราก็กดบวกไว้เหมือนกัน สมมุติผมบวกไว้ที่ 90 นะครับ ตอนนี้ความเร็วรถอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าลูกค้าสังเกตนะ การตั้ง limit speed เนี่ย ผมจะเหยียบยังไงก็ตามนะครับ ความเร็วมันจะไม่เกิน ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ เห็นไหมครับ เนี่ยผมพยายามเหยียบคันเร่งสุดแล้วนะ รถจะเหยียบได้แค่ 90 เพราะเราตั้งความเร็วล็อกไว้ที่ 90 คือเราจะไม่สามารถเหยียบเกิน 90 กิโลเมตรได้ ตามความหมายของคำว่า limit เลย นะครับ ไม่สามารถเหยียบเกินได้ กรณีรถอย่างเงี้ยเหมาะกับใช้ยังไง ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าวิ่งทางด่วนนะครับ หรือถนนที่มีเรื่องของการจับความเร็ว นะครับ ตัวนี้จะเหมาะมาก เพราะว่าความเร็วที่เราวิ่งอยู่ในถนนเนี้ยอย่างในตัวเมืองขายให้วิ่ง 80 เราตั้ง limit ไว้ที่ 80 เราเหยียบยังไงมันก็จะไม่มีความเร็วที่เกิน 80 นะ อันนี้คือข้อดีของปุ่มนี้ ส่วนใหญ่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยเซลล์ก็จะไม่ได้บอกอธิบาย ตัวนี้มีข้อดีมากเลยทีเดียวนะครับ กระเถิบมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันนะครับ เรื่องของเครื่องเสียง นะครับตัวหน้าจอเอ่ยวิทยุเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าจอเดิมก่อน นะครับ ตัวนี้ครับข้างบน นะครับก็จะสัมพันธ์กับหน้าจอ นะครับถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ก็จะมีหน้าจอฝั่งซ้ายเขาก็จะมีที่หน้าจอขึ้นมาฝั่งซ้ายเหมือนกันเกี่ยวกับเครื่องเสียงโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น XLT ก็จะใช้กับจอนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ยังไงกรณีเราเปิด วิทยุนะครับตอนนี้เรามาส่งรถต่างจังหวัดเนาะเสียงอาจจะไม่ชัด ตัวนี้ครับสามารถเลือกเปลี่ยนเน็กเพลงที่คลื่นได้ สังเกตนะครับ เราจะเลื่อนได้เรื่องของตัวคลื่นนะครับ
คลื่นสถานีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราเมมมาไว้เนี่ยครับเห็นไหมครับตอนผมกดลงตอนนี้สถานีอยู่ที่ 87.5 หน้าจอหลัก
ค่ะ
นะครับเรากดลงอีกเห็นไหมครับมันก็จะเป็นที่ 97.5 นะครับ มันก็จะเป็นแบ็คย้อนกลับไปนะครับ กดขึ้นก็เดินทางไปข้างหน้าไปขึ้นข้างหน้ากดถอยกดลงก็คือจะถอยไปข้างหลัง
อ๋อ อื
นะครับ
ม
ข้อดียังไงคือถ้าเกิดลูกค้าคนไหนใช้เนี่ยแล้วเซตขึ้นวิทยุ FM ไปแล้วเนี่ย สมมุติว่า 91.5 93.5 การที่เราใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็แค่ขับรถอยู่เฮ้ยคลื่นนี้เพลงไม่เพราะเลยเราเปลี่ยน
ไม่ต้องละสายตาเลย
ไม่ต้องละสายตาเลยเราใช้แค่มือซ้ายกดขึ้นอย่างเดียว
ปลอดภัย
เราแค่ตั้งเอาไว้แค่รอบเดียวเท่านั้นเสียเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีรอบเดียวในการตั้งคลื่นที่เราฟังไว้บ่อยๆนะครับ
ตั้งยากไหมคะ
ไม่ยากครับอย่างในกรณีตั้งต้องบอกว่าไม่ยากเลยง่ายๆเลยเบสิกคือเราหมุนคำว่าจูนตรงนี้ก็ได้นะครับใหญ่ๆนี่
ค่ะ
คือจูนคลื่น เราจะหมุนไปที่คลื่นเท่าไหร่เห็นไหมครับเลขก็จะเปลี่ยน
อ๋อเลขจะเปลี่ยน
สมมติว่าเราเปลี่ยนไปที่คลื่น91.5 นะเอาง่ายใกล้ๆก่อน นะครับ 91.5 สมมุติเราฟังคลื่นนี้บ่อยๆเลยเป็นคลื่นที่ตัวเลขต่ำสุดด้วย เรากดค้างเลยครับ เห็นไหมครับสีน้ำเงินชาร์จเต็มแล้ว
อืม
ก็จะเป็น 91.5 สมมุติว่าเราจะอีกคลื่นหนึ่งที่เราฟังเป็น93นะครับ
อ๋อ
โอ้โหเราชอบฟังมากเลยคลื่นนี้เราก็กดค้างไว้ เห็นไหมครับเต็มปุ๊บ ก็จะเป็น91 93แล้ว
เป็นช่องสถานีที่สอง
ใช่ที่เราเมมมาไว้อย่างอันนี้ครับอันที่3เป็น
อืม
92.5 ใช่ไหม เราต้องการเปลี่ยน เป็น
93.5ได้ไหมคะ
เป็น 93.5 นะครับสมมติ เราหมุนมาที่เลขที่เราต้องการปุ๊บเรากดค้าง
ทับสถานีเดิม
ทับสถานีเดิมที่เราไม่ต้องการใช้ XLT ก็เป็นเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ในการล็อกสถานีทำอย่างนี้เหมือนกันหมด ง่ายๆเลย
โอเค
ปุ๊บเหมือนที่ผมบอกว่าต่อไปนี้เราก็มากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้องการอันไหนถ้าเกิดใส่ CD ฟังเพลงก็กดโอเคปุ่มตัวนี้ก็จะควบคุม ฝั่งนี้เหมือนกันแล้วสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้
อ
เห็นืไหมครับ
ม
เกิดต้องการคุยธุระอะไรสำคัญเราก็กดตัดเสียงได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มตัดเสียงนะครับ
อื ม
เน็กขึ้นไปข้างหน้าเหมือนกันได้ถอยหลังเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนแท็กได้เหมือนกันนะครับ
ปุ่มที่เป็นรูปโทรศัพท์ค่ะพี่
ปุ่มที่เป็นรูปคว่ำก็คือวางนะครับ
อ๋อ
รูปหงายก็คือรับเราสามารถโทรเข้าโทรออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่เรา ต่อบลูทูธเอาไว้นะครับต่อระบบเอาไว้เราสามารถใช้งานได้เลย
อืม
นะครับ โทรเข้ามาเราก็รับได้เลยพูดออกได้เลยโดยการที่ไม่ต้อง
เสียงจะออกจากลำโพงตรงไหนคะพี่
เสียงออกจากลำโพงรอบรถครับ
อ๋อ
อย่างรถที่เป็นจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ต้องบอกก่อนลำโพงจะมี6ตัว ลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยนะถ้ารถฟอร์ดคันไหนที่เป็นจอ8นิ้วเดิมมาจากโรงงานจะมีลำโพงทั้งหมด6ตัว นะครับ เสียงที่ได้รับกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสายสนทนาเนี่ยก็จะเท่ากับเหมือนลูกค้าเปิด FM ฟังเพลงเลยก็จะออกทั้งลำโพง6ตัวส่วนไมค์ที่เราพูดกลับไปก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้
อืม อ๋อเหนือ
นี่ก็จะเป็นไมค์นะครับ ใช่ครับ
กระจกมองหลัง
ใช่ครับก็จะเป็นการตอบโต้กลับไปนะครับ แล้วก็จะมาอีกนิดนึงผมแถมให้ตรงเรื่องของที่ปัดน้ำฝน นะครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะครับจะมีระบบที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ นะครับในการใช้งานที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติง่ายมากเลย ลูกค้ากดขึ้นทีหนึ่ง ที่ปัดน้ำฝนปัดแล้วนะครับเมื่อกี้หลังจากนั้นถ้ามีฝนตกนะครับหรือฝุ่นอะไรนะครับลงผ่านเซ็นเซอร์
ค่ะ
รถคันนี้จะปัดน้ำฝนเอง
อ๋อ
อัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเปิด นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างในกรณีฝนมันตกเยอะจริงๆปัดน้ำฝนอัตโนมัติปัดไม่ทันคุณลูกค้าก็แค่ดันขึ้นอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นปัดช้า ขึ้นทีที่ใช่ครับขึ้นทีที่ 2ก็จะเป็นปัดเร็วสุด
ตามสเต็ป อืม
นะครับและในปัดเร็วสังเกตนะครับคุณลูกค้าให้ลูกค้าทุกท่านสังเกตตรงนี้เนาะ มันจะมีเรื่องของตัวหน่วงความเร็วอีกต่างหาก เห็นไหมปุ่มขาวๆที่ก้านเนี่ยครับหน้าขีดเนี่ยครับก็จะมีระดับอีกสามารถตั้งได้
ที่ก้านใช่ไหมคะ อ๋อ อ่าฮะ
นี่ตั้งได้เลยนะครับเอาเร็วเอาช้าเอาขนาดไหนนะครับชอบแบบไหนไปตั้งแบบนั้น
โอเค
เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะมาอธิบายเรื่องของตัววิทยุนะครับตัวคอนโซลกลางหรือตัว เรื่องของไฟหน้านะครับในอันต่อไปนะครับ
นี่ค่ะกิ่งจะพาพี่ๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวหน้าจอกลางเนาะแล้วก็ปุ่มต่างๆค่ะของตรงคอนโซลหน้านั่นเอง เดี๋ยวเก่งกลับกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค เริ่มเลยเนาะ อันนี้ค่ะที่รถที่เก่งนำมาจะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ซึ่งหน้าจอของเขาค่ะก็คือจะเหมือน XLT เลยนะคะ เป็นจอเดิมมาจากโรงงาน ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ เมนูภาษาไทยนะคะ ของ Wildtrak ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าจอหลักเลยเนาะ ทุกครั้งค่ะไม่ว่าเราเข้าเมนูไหนก็ตามนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเข้าอันนี้เนาะ ก็คือทุกครั้งที่เราจะกลับเนาะก็จะกดที่รูปบ้านนะคะพี่ๆค่ะ เป็นปุ่ม Home นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าจอก่อนที่เราจะเข้าในส่วนของตัวเมนูต่างๆนะคะ ก็จะมีรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอุณหภูมิ 19 องศา เป็นอุณหภูมิแอร์นะคะ ทางฝั่ง คนนั่งข้างๆคนขับอะค่ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้เห็นไหมเอ่ยตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของทางฝั่ง คนขับนั่นเองนะคะ 11.07 อันนี้ก็คือจะเป็นบอกเวลาเนาะ ที่ตั้งเวลาไว้ 35 องศา ตัวนี้เป็นอุณหภูมิข้างนอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็น Wildtrak อย่างที่เก่งบอกเนาะ หน้าจอของเขาค่ะ ฟังก์ชันที่แตกต่างจากรุ่น XLT นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย ระบบนำทางหรือ Navigator นั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงเก่งจะให้พี่ๆนะคะ ดูความแตกต่างอีกทีในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเราถึงแม้จะออกรุ่น XLT ไปนะคะ ลูกค้าบอกว่าเอาเก่งไม่มีตัวระบบนำทางแล้วจะยังไงเอ่ย โอเค ก็คือเดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้านะคะ มันสามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ เก่งจะมาทำให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้เรามาที่ตัวนี้ก่อนหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ ก็คือจะเป็นตัว Sync 3 นั่นเองนะคะ เมนูภาษาไทย สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะคะ ฟังก์ชันต่างๆก็ตามนี้เลย ภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลย ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี่ ก่อนที่เราจะเปิดต้องเปิดตัวปุ่ม power ตัวนี้ก่อนนะคะ กดเข้าไปนะคะ จะเป็นการเปิดและปิดนะคะ แต่ถ้าเราใช้หมุนแบบนี้เนาะซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ จะเป็นการปรับในส่วนของเสียงนะคะ ให้ดังหรือเบานั่นเอง ปุ่มฝั่งขวาตัวนี้ค่ะ เป็นปรับคลื่นนะคะ ในส่วนของตัวคลื่นวิทยุนะคะโอเค เครื่องเสียงก็นี่เลยง่ายๆเลย ตรงตัวเลยแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัววิทยุนะคะ แล้วก็นี่ตรงคำว่าเครื่องเสียงพี่ๆลองจิ้มเข้าไปนะ นี่เขาก็จะมีให้เลือกค่ะในส่วนของสถานีว่าจะเป็นสถานี AM FM นะคะ หรือต้องการเล่นในส่วนของตัว เดี๋ยวเบาเสียงก่อนเนาะพอดีเก่งมาส่งรถที่ต่างจังหวัดนะคะ อาจจะไม่มีคลื่นเนาะแล้วก็ฟังก์ชันของตัว CD นะคะ ถ้าเราเสียบในส่วนของตัว USB นะคะเขาก็จะขึ้นตัวฟังก์ชันของ USB มาให้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย โอเค นี่แล้วก็กดกลับ แบบนี้ ต่อไปค่ะ ระบบปรับอากาศ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างจาก XLT นะคะ ก็คือตัวของ Wildtrak ค่ะ เขาจะเป็นแอร์นะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงตัวเลยนี่แอร์อิสระนะคะ แยกซ้ายขวานะคะ คนเราหนาวร้อนไม่เหมือนกันเนาะ พี่ๆก็สามารถตั้งอุณหภูมินะคะ เราเป็นคนนั่งนะคะ เราอาจจะขี้หนาวหรือขี้ร้อนก็คือสามารถปรับได้ตรงนี้เลย ของคนขับเขาก็จะมีปรับของเขานะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นความแรงความเบาของตัวพัดลมนั่นเองนะคะ ในหน้าจอนี้ค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้ตัวเมนูนี้แล้ว สังเกตค่ะที่ตัวสีฟ้าๆพี่ๆเห็นไหมเอ่ย หน้าจอตัวนี้ค่ะ ในกรณีที่ปุ่มไหนขึ้นสีฟ้าแบบนี้นั่นหมายความว่าเราเลือกใช้เมนูนั้นแล้วนะคะ แบบนี้เลย AC ค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับตัวปุ่มตรงนี้นะพี่ๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ อันเดียวกัน เดี๋ยวพี่ๆดูนะ เก่งกดจากที่หน้าจอ นี่เห็นไหม ถ้าตรงหน้าจอตัวนี้ค่ะ แสดงผลว่าใช้งานจะเป็นสีฟ้า อันนี้เก่งกดออก เห็นไหมคะว่าสีฟ้าเขาหายไป พอตรงนี้หายไปเท่ากับเราไม่ใช้งาน AC คือความเย็นเนาะ นี่ ตรงนี้ก็หายไปเช่นกัน เห็นไหมเอ่ย ถ้าใช้เขาก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ โอเคนะคะ แล้วก็ต่างๆก็คือรูปตามนี้เลยค่ะ ไลฟ้านะคะ สามารถปรับความเย็นค่ะ ให้มาที่ด้านหน้าหรือจะลงที่เท้านั่นเอง โอเค คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกกลับมานี่ กลับบ้าน ในส่วนของโทรศัพท์ค่ะ ก็นี่เลย ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ เชื่อมต่อเนาะ ก็คือถ้าจะให้เขาดึงในส่วนของรายชื่อนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็หรือจะเชื่อมต่อตรงนี้ก็ได้ ระบบนำทาง หรือ Navigator นั่นเอง อันนี้ไม่ใช่ GPS นะคะ ระบบนำทางตัวนี้เป็นระบบ Navigator ค่ะ ข้อดีของเขาคืออะไร ระบบตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องพึ่งในส่วนของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ก็คือ จะดีเนาะ ในกรณีที่เกิดสมมุติว่าเราไปส่งต่างจังหวัดค่ะ อย่างนี้เนาะ ขับรถต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ ก็คือสามารถใช้ตัวฟังก์ชันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย ไปท่องเที่ยวนะคะ ในเขาในป่าไม่มีสัญญาณก็ตัวนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานฟังก์ชันนี้ค่ะ แต่ ข้อด้อยของเขาก็คืออาจจะไม่ real time เท่ากับระบบ GPS นั่นเองค่ะ ก็คือในกรณีที่ถ้ามีการทำทางใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือจะต้องรอในการอัปเดตนะคะ ซึ่งอาจจะช้ากว่าระบบ GPS นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่ๆสามารถเชื่อมต่อได้นะ ตรงนี้เป็น Navigator ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีฟังก์ชันคือเราสามารถเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของตัว Android Auto และ Apple CarPlay ได้เนาะ เพื่อจะต่อ GPS นั่นเอง ในส่วนของแอป ก็เป็นแอปต่างๆ Setting ก็ตามชื่อเขาเลยค่ะ มี ระบบแอร์ ระบบหน้าจอตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันที่แตกต่างจากรุ่น XLT นั่นก็คือตัว นี้นะ ไฟตกแต่งห้องโดยสาร ในส่วนของรุ่น Wildtrak ค่ะ เขาจะมีสีให้เลือกด้วยกัน สีของห้องโดยสารจะมีให้เลือกทั้งหมด 7 สีค่ะพี่ๆ กดแล้วเด็กเก่งลองเลือกสีแดงเนาะจะได้เห็นชัด กดเลือกสีแดงไปค่ะ เห็นที่มือเก่งไหม สีนะคะก็คือจะปรับเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเลือกลูกเล่นตรงนี้ได้นะคะ
ที่เปิด
แล้วก็ที่เปิดด้วยเดี๋ยวนะ จะพยายามให้เห็นเห็นไหมไม่รู้ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีสีแดงๆแบบนี้
ที่เท้า
นะคะ แล้วก็ที่เท้าแต่ว่ามันกลางวันนะคะ อาจจะมองไม่ชัดเนาะแต่ให้รู้คร่าวๆก็คือตรงนี้สามารถมีลูกเล่นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถลองเล่นกันได้นะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของตัวหน้าจอ มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถตั้งในส่วนของตัวพื้นหลังได้นั่นเอง นี่พื้นหลังนะคะ ก็สามารถเลือกได้เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ประมาณนี้ หมดยังเอ่ยในส่วนของตรงนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คือตามฟังก์ชันต่างๆนี้เลยเนาะ ปรับเสียง ปรับนาฬิกานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ตามนี้เลย เมนูภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย โอเค ถัดมาค่ะ นี่ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟผ่าหมากนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มในส่วนของเอา CD ออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นnext หรือถอยหลังนั่นเองนะคะ ในตัวของ CD นะคะ มันมีช่องใส่ CD นะ เห็นไหมโอเค แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ สามารถมาปรับแมนนวลตรงนี้ก็ได้นะคะ ลบบวกนะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนตรงนี้เป็นบวกกับลบกับ อุณหภูมิแอร์นะคะ ตรงนี้บวกและลบความแรงของพัดลมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของคนขับ นะคะ อุณหภูมิ ไล่ฝ้าค่ะ ตรงนี้ไล่ฝ้าหลัง แอร์อัตโนมัตินะคะ ความเย็นก็ตามนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นอากาศนะคะ หมุนเวียนนั่นเอง ตัวหน้าจอตัวนี้ขอโทษค่ะ ตัวฟังก์ชันตรงนี้นะคะ เวลาเราเลือกใช้อันไหน ไฟแสดงผลเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนี่ในส่วนของแอร์นั่นเอง โอเค แล้วก็มาที่นี่เลย ช่องต่างๆนะคะ อำนวยความสะดวกให้อย่างดีเยี่ยมเลย ตัวนี้ค่ะจะเป็นช่องเสียบนะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์แล้วยังไงอ่ะ คือถ้าอยากจะฟังเพลงด้วยอ่ะ มี USB อยากจะฟังจาก USB นี่พี่ๆเห็นไหม เขาก็จะมี USB อีกหนึ่งที่ให้เสียบตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวชาร์จของตัวกล้องนะคะ ที่เราเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเนาะ เป็นกล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยนั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน ตรงนี้ค่ะ เป็นไฟ 12 โวลต์นะคะ ก็คือสามารถชาร์จกล้องได้ตลอดเวลาเลย โอเค แล้วก็ในรุ่น Wildtrak ค่ะ เขาจะมี อุ้ย มือบังกล้อง เขาก็จะมีตัวไฟนะคะ ที่ปลั๊กตรงคอนโซลกลางหลังคอนโซลกลางอีกเนาะ เดี๋ยวยังไงเก่งขอแนบรูปให้ละกันนะคะ ด้านบนเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าบอกคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือเขาจะมีค่ะ ในส่วนของตัวปลั๊กนะคะ จะมีปลั๊กตัว 12 โวลต์นะคะ แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบไฟบ้านค่ะ ตัวนี้มีความแรงก็คือ 230 วัตต์นั่นเอง ตัว
130 โวลต์
ขอโทษ <laughs> 230 โวลต์
150 วัตต์
แต่ว่าเขาจำกัดให้ชาร์จนะคะ ที่อุปกรณ์การใช้งานนะคะ ไม่เกิน 150 วัตต์ ใช่ไหมคะ 150 วัตต์นั่นเองนะคะ ถามว่ามันเหมาะกับอะไรก็คือหลักๆแล้วเขาให้เน้นใช้งานนะคะสำหรับที่พี่ๆต้องการใช้งานเยอะๆนักธุรกิจแบบนี้ค่ะ โน้ตบุ๊กนะคะ หรือโทรศัพท์นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าก็อุปกรณ์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ